บันทึกลับองเมียวจิผู้หวนคืน เขาคือองเมียวจิผู้ภักดีที่ถูกฟ้าดินทอดทิ้ง ถูกผนึกทั้งเป็นในนามแห่งความยุติธรรมจอมปลอม แต่ยมโลกกลับมอบโอกาสให้เขาหวนคืนสู่จุดเริ่มต้นอีกครั้ง ครั้งนี้ความภักดีได้ตายไปแล้ว เรื่องย่อ ฟูจิวาระโนะอากิฮิโตะคือนามขององเมียวจิผู้เก่งกาจที่สุดแห่งยุคเฮอัน ผู้ยอมอุทิศทั้งชีวิตเพื่อปกป้องราชสำนักและแผ่นดิน แต่สิ่งที่เขาได้รับตอบแทนกลับเป็นการทรยศที่เจ็บปวดที่สุด เขาถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้ใช้มนตรามาร และถูกสหายรักร่วมมือกับขุนนางชั้นสูงผนึกวิญญาณให้ตายทั้งเป็น ทว่า ในห้วงลึกแห่งยมโลกที่ไร้แสงตะวัน โชคชะตาได้มอบทางเลือกให้เขาอีกครั้ง อากิฮิโตะได้ย้อนกลับมาในร่างของตนเองเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน ช่วงเวลาที่ทุกอย่างยังไม่สายเกินไป พร้อมกับความทรงจำจากอนาคตและ พลังต้องห้าม จากพันธสัญญาแห่งยมโลกที่ติดตัวมา บัดนี้การแก้แค้นได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว เขาจะสร้าง สำนักใต้เงา ขึ้นมาท้าทายอำนาจราชสำนักรวบรวมเหล่าซามูไรไร้สังกัดผนวกกำลังจากเหล่าภูตพรายและอสูร เพื่อเขียนประวัติศาสตร์ขึ้นมาใหม่ แต่ยิ่งถอล้ำลึกสู่อำนาจแห่งความมืดมิด เขายิ่งต้องเผชิญหน้ากับคำถามที่น่าหวาดหวั่น เพื่อล้างแค้นเหล่าคนชั่วเขาจำเป็นต้องกลายเป็นปีศาจที่ชั่วร้ายยิ่งกว่าหรือไม่ ร่วมเดินทางบนเส้นด้ายแห่งคุณธรรมและการล้างแค้น ในมหากาพย์องเมียวจิดาร์กแฟนตาซี ที่ทุกการตัดสินใจจะสั่นสะเทือนไปถึงบัลลังก์สวรรค์ คำนำ มีคำกล่าวว่ากาลเวลาไม่อาจย้อนกลับ เฉกเช่นเดียวกับชีวิตที่ไม่อาจหวนคืน แต่หากไม่ใช่เล่า หากโชคชะตาที่ควรจะสิ้นสุดณจุดหนึ่งกลับถูกบิดเบือนด้วยแรงแค้นที่ลึกเกินกว่าที่แม้แต่ความตายจะฉุดรั้งไว้ได้ จะเกิดสิ่งใดขึ้น ณ นครหลวงเฮอันเคียว เมืองที่แสงตะวันสาดส่องบนหลังคาทองของวังหลวง แต่ในตรอกซอกซอยอันมืดมิดกลับเป็นที่ซ่อนเร้นของเหล่าภูตพรายและคำสาปแช่ง ที่นี่คือกระดานหมากของการเมือง เวทมนต์และศาสนาที่ซึ่งองค์เมียวจิคือผู้กุมชะตาของแผ่นดิน พวกเขาร่ายมนตราต่อดวงดาวอ่านลิขิตสวรรค์และธำรงไว้ซึ่งระเบียบแห่งจักรวรรดิ ทว่าในประวัติศาสตร์ที่ถูกลบเลือน มีเรื่องราวของบุรุษผู้หนึ่ง ผู้ที่เคยยืนอยู่บนจุดสูงสุดในฐานะผู้พิทักษ์ ก่อนจะถูกผลักให้ร่วงหล่นสู่จุดต่ำสุดในฐานะกบฏ นี่ไม่ใช่ตำนานของผู้กล้าแต่คือบันทึกของผู้หวนคืน เรื่องราวของวิญญาณที่เดิมพันกับยมโลกเพื่อโอกาสในการเขียนอดีตขึ้นมาใหม่ การเดินทางบนเส้นทางที่โรยด้วยเลือดของศัตรูและน้ำตาของสหาย ขอเชิญท่านพลิกหน้ากระดาษก้าวข้ามธรณีประตูแห่งกาลเวลาและร่วมเป็นประจักษ์พยานในการล้างแค้นที่จะสั่นสะเทือนไปทั้งแดนดินและสวงสวรรค์ เรื่องราวขององเมียวจิผู้หวนคืนกำลังจะเริ่มต้นณบัดนี้ ตำราว่าด้วยสรรพสิ่งใต้เงาจันทร์ คัดลอกและเรียบเรียงโดยอาลักษณ์นิรนามแห่งหอสมุดหลวง แด่ผู้ที่จะก้าวเดินในนครหลวงเฮอันเคียว พึงทราบเถิดว่าโลกที่ท่านเห็นเป็นเพียงฉากหน้า แสงสว่างแห่งราชสำนักนั้นทอดเงาอันมืดมิดและยาวไกลกอว่าที่คิด ในเงาเหล่านั้นคือที่สถิตของภูตพราย คำสาป และความจริงที่ถูกลบเลือนคัมภีร์ฉบับย่อนี้คือกุญแจดอกแรกที่จะไขประตูให้ท่านมองเห็นโลก ดังที่มันเป็นจริง ว่าด้วยวิถีแห่งงองเมียว The Way of Onmyo วิชาองเมียวโด ยินหยางดาว คือศาสตร์ที่ว่าด้วยความสมดุลแห่งสรรพสิ่ง ทุกอย่างล้วนถือกำเนิดจากสองขั้วพลังที่ตรงข้ามแต่ค้ำจุนกัน อิน ยินยิน และ โย หยางโย องเมียวจิคือผู้ศึกษาและควบคุมกระแสพลังเหล่านี้เพื่ออ่านชะตาฟ้าดิน ขับไล่สิ่งชั่วร้าย และพิทักษ์แผ่นดินวิถีแห่งงองเมียวจึงแบ่งออกเป็นสองสายหลัก ดังนี้ วิถีแห่งสวรรค์ เทียนโนดาวเทนโนมิชิ คือวิชาองค์เมียวสายหลักที่ได้รับการยอมรับจากราชสำนัก เป็นพลังแห่ง โย หยาง ที่สว่างไสวและเปี่ยมด้วยระเบียบ แหล่งพลัง ดึงพลังจากสวงสวรรค์ ทาคามากาฮาระ ดวงดาว แสงอาทิตย์ แสงจันทร์และการสวดอ้อนวอนต่อเทพเจ้า คามิ รูปแบบการใช้ เน้นพิธีกรรมที่เคร่งครัดและซับซ้อน เช่นยันคาถา โอฟุดา กระดาษที่ลงอาคมเพื่อขับไล่ ป้องกัน หรือผนึก ม่านพลัง เค้กไข่ การสร้างอาณาเขตศักดิ์สิทธิ์เพื่อชำระล้างและป้องกันภัย การทำนาย Divination การอ่านแผนภูมิดวงดาวและปรากฏการณ์ธรรมชาติเพื่อล่วงรู้พระประสงค์แห่งสวรรค์ ผู้ใช้ องค์เมียวจิแห่งกรมองค์เมียวจิหลวง ยินหยางเลี่ยว คือผู้เชี่ยวชาญในวิถีนี้พวกเขาคือผู้พิทักษ์ระเบียบของจักรวรรดิ วิถีแห่งเงา อิงโนดาวคาร์โนมิชิ คือศาสตร์ต้องห้ามที่ถูกตราหน้าว่าเป็นมนตรามาร เป็นพลังแห่ง อิน หยิน ที่เยียบเย็น ลึกลับและคาดเดายาก แหล่งพลัง ดึงพลังจากยมโลก โยมิโนคุนิ เงา ความรู้สึกด้านลบของมนุษย์ ความแค้น ความเศร้า และการทำพันธสัญญากับตัวตนที่อยู่นอกเหนือกฎเกณฑ์สวรรค์ เช่นโยไค เยาไกว หรือโมโนโนเกะ ดับเบิลยู โนไกว รูปแบบการใช้ เน้นผลลัพธ์ที่รวดเร็วและรุนแรง ไม่ยึดติดกับรูปแบบพันธวิญญาณ Soul Binding การผูกมัดดวงวิญญาณให้อยู่ในอานัต เช่นการชุบชีวิตหรือการสร้างผู้รับใช้ มนตราคำสาป Curse Magic การส่งพลังงานด้านลบเพื่อทำร้ายหรือบั่นทอนศัตรู การควบคุมเงา Shadowmancy การใช้เงาเป็นอาวุธ ที่ซ่อน หรือประตูมิติ ผู้ใช้ เป็นศาสตร์ที่ถูกบันทึกไว้ในคัมภีร์ต้องห้ามอย่าง โอนมโยจิชู ผู้ที่เลือกเดินบนเส้นทางนี้มักเป็นพวกนอกรีตหรือผู้ที่ถูกสังคมผลักไส ว่าด้วยชิคิงามิ เอส เอส ไอ เชล คือ วิญญาณรับใช้ ที่องค์เมียวจิอัญเชิญและผูกพันธะไว้ ชิคิงามิไม่มีดีหรือชั่วในตัวเอง แต่มันคือภาพสะท้อนของผู้เป็นนาย องค์เมียวจิสายสวรรค์อาจใช้ชิคิงามิจากวิหกหรือสัตว์เทพเล็กๆ ในขณะที่ผู้ใช้วิถีแห่งเงาอาจผูกพันธะกับวิญญาณอาฆาตหรืออสูรชั้นต่ำ ว่าด้วยสามภพภูมิ The Three Realms จักรวาลในความเชื่อแห่งเรานั้นแบ่งออกเป็นสามภพภูมิหลักที่ซ้อนทับและเชื่อมต่อกัน อุซึชิโยะเซียน เอส เอช ไอ เอส เอช ไอ อุซุชิโยภพแห่งปัจจุบันคือโลกมนุษย์ที่เราอาศัยอยู่ เป็นดินแดนแห่งรูปธรรมที่กฎเกณฑ์ทางกายภาพมีความสำคัญที่สุด นครหลวงเฮอันเคียวคือศูนย์กลางของภพภูมินี้ แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นจุดที่ม่านกั้นระหว่างภพภูมินั้นเปราะบางที่สุดเช่นกัน ทาคามากาฮาระ เกาเทียนยูอันทากามากาฮาราสวงสวรรค์ชั้นสูงคือภพภูมิของเหล่าเทพเจ้าแห่งสวรรค์ อามัตสึคามิ เป็นดินแดนแห่งแสงสว่าง ระเบียบ และกฎเกณฑ์แห่งจักรวาลที่ไม่อาจเปลี่ยนแปลงได้ เป็นแหล่งพลังงานหลักขององค์เมียวจิตสายสวรรค์ การจะติดต่อกับภพภูมินี้ต้องอาศัยศรัทธาและพิธีกรรมที่ถูกต้องเท่านั้น โยมิโนคุนิหวงฉวนโนกุโอโยมิโนคุนิ แดนสนธยาคือยมโลกดินแดนของคนตายมันไม่ใช่ นรกที่มีการลงทัณฑ์แต่เป็นภพภูมิแห่งเงาที่กว้างใหญ่และหนาวเหน็บ ที่ซึ่งดวงวิญญาณจะค่อยๆเลือนหายและหลอมรวมกับความมืดมิด เป็นแหล่งพลังงานของศาสตร์ต้องห้าม และเป็นที่สถิตของตัวตนโบราณที่อยู่นอกเหนือกฎของเทพเจ้า ว่าด้วยเสาหลักแห่งนครหลวง The Pillar of the Capital อำนาจในนครหลวงเฮอันเคียวนั้นค้ำจุนอยู่บนเสาสี่ต้น หรือสี่ตระกูลใหญ่ที่คานอำนาจและแย่งชิงความเป็นใหญ่กันอยู่เสมอ ตระกูลฟุจิวาระ เต็งยูอันเอสเอชไอ ผู้กุมบังเหียนตระกูลขุนนางที่ทรงอำนาจที่สุดในราชสำนัก มีสายสัมพันธ์ดุจร่างแหผ่านการส่งสตรีในตระกูลไปเป็นพระชายาและพระสนมของจักรพรรดิ พวกเขากุมอำนาจเบื้องหลังบัลลังก์ในตำแหน่งผู้สำเร็จราชการ เซโชแอนคัมปาคุ ความแข็งแกร่งของฟุจิวาระไม่ใช่กองทัพ แต่เป็นอำนาจทางการเมืองที่ล้ำลึก ตระกูลไทระ ปิง เอส เอช ไอ อินซีที่สยายปีกตระกูลนักรบที่กำลังสั่งสมอำนาจทางทหารขึ้นมาอย่างรวดเร็ว มีฐานอำนาจอยู่ตามหัวเมืองชายทะเลและเชี่ยวชาญการรบทางเรือ พวกเขาเชื่อในอำนาจที่จับต้องได้ มากกว่ายศศักดิ์ในราชสำนักเป็นกลุ่มอำนาจใหม่ที่ทะเยอทะยานและคาดเดายาก ตระกูลมินาโมโตะ ยู เอ็น เอส เอช ไอ พยัคฆ์ในพงไพรตระกูลนักรบคู่แข่งของไทระ สืบเชื้อสายมาจากราชวงศ์โดยตรง ทำให้มีความภาคภูมิในเกียรติและสายเลือดสูงส่ง แม้ปัจจุบันอำนาจจะเริ่มสั่นคลอน แต่พวกเขายังคงเป็นที่เคารพในหมู่ซามูไรหัวโบราณและมีฐานอำนาจอยู่ทางภาคตะวันออก กรมองค์เมียวจีหลวง ยินหยางเลี้ยวออนเมียวเรียว ผู้กุมชะตาฟ้าแม้จะไม่ใช่ตระกูลโดยตรง แต่เป็นสถาบันที่กุมอำนาจทางจิตวิญญาณทั้งหมดของนครหลวง นำโดยเหล่าองค์เมียวจิจากตระกูลเก่าแก่อย่างคาโมะและอาเบะ พวกเขาไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองโดยตรง แต่คำทำนายของพวกเขาสามารถเปลี่ยนทิศทางลมแห่งสงคราม หรือตัดสินชะตาของตระกูลใดตระกูลหนึ่งได้ในชั่วข้ามคืน จุดจุดจุดจงอ่านและจดจำให้ขึ้นใจเพราะทุกนามที่เอ่ยถึงทุกวิถีที่กล่าวอ้างจะกลับมาพัวพันในชะตากรรมของท่าน ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งขอให้โชคดี ผู้มาเยือน